ยกอกปุ๊บ ผมพันตำรวจตรีชาตรีดีบางสารวัตรกองกำกับการ ในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ ตำรวจทางหลวงตำรวจรถไฟ ตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจพิสูจน์หลักฐานและยาเสพติดประจำเดือนตุลาคม 2564 ยอดกำลังประกอบด้วยรถยนต์
เรียน พลตำรวจตรีสุทธิพงษ์ เป๊กทอง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ประธานในพิธี กับผมพันตำรวจเอกโสภณกรช้างลอย ผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ขอรายงานวัตถุประสงค์ของการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดโดยสังเขปดังนี้ ด้วยนายกรัฐมนตรีได้มีนโยบายเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดประเทศในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ประกอบกับในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2564 จะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพร้อมกันทั่วประเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้กำหนดให้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดในพื้นที่รับผิดชอบระหว่างวันที่ 20 ถึง 31 ตุลาคม 2564 โดยเน้นกลุ่มเป้าหมายสำคัญได้แก่พรบอาวุธปืน อาวุธสงคราม และวัตถุระเบิด พรบยาเสพติด พรบการพนันของประชาชน และเป็นการเตรียมพร้อมก่อนการเปิดประเทศหลังการแพร่ระบาดโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และเตรียมความพร้อมในการรักษาความสงบเรียบร้อยการเลือกตั้งท้องถิ่นดังกล่าวข้างต้น การปล่อยแถวระดมกวาดล้างในวันนี้ ประกอบด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจในตำรวจพิสูจน์หลักฐานตำรวจรถไฟตำรวจท่องเที่ยวตำรวจทางหลวงตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและฝ่ายปกครองจำนวน 70 คน รถยนต์ 15 คัน รถจักรยานยนต์ 20 คัน บัดนี้ได้เวลาสมกับตำรวจภูธรอำเภอเมืองอุตรดิตถ์
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ หัวหน้าสถานีตำรวจ ผู้แทนหน่วยตำรวจทุกๆหน่วย ฝ่ายปกครองและ ข้าราชการตำรวจทุกท่าน แต่ผมรู้สึก เป็นเกียรติและยินดีที่ได้มาเป็นประธาน ระดมปล่อยแถว การกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดของตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ในวันนี้ ตำรวจฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อย รักษาความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สินให้กับพี่น้องประชาชน
และ
ที่จะมีการเปิดประเทศในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 และการเลือกตั้งท้องถิ่น เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่พี่น้องประชาชน และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติภายใต้ขอบเขตที่กฎหมายกำหนด หัวหน้าหน่วย จะต้องช่วยกันกำกับดูแล การปฏิบัติของผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างใกล้ชิด เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติภารกิจแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่ การงานและครอบครัวต่อไป บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว กระผม ขอปล่อยแถวการระดมกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติด ของตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ณ บัดนี้
กดเอา แสดงความเคารพผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ตรงหน้าเรียน ยกหก ปุ๊บ ปุ๊บ ลง ตามระเบียบครับ
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยทหารมั่นคงการสู้รบเพื่อสันติราษฎร์นั้น ทุกตัวจะตายเมื่อเรานั้นที่เคยคำนึงชีวัน เราจะเราร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยทหารมั่นคงการสู้รบเพื่อสันติราษฎร์นั้น ทุกตัวจะตายเมื่อเรานั้นที่เคยคำนึงชีวัน เราจะเราร้ายเพื่อประชา ผิดกฎหมาย ตายเรื่อยมาเพื่อของเราเราเชื่อเราจะเลือดเรา เอาชีวิตของเราเข้าแลก ในประชา ดำรงสินค้าของไทย ไม่ยอมเป็น ผิดกฎหมาย